สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวมายุรา เลาหางนะคะ ก็ชื่อเล่นชื่ออินค่ะ ก็ปัจจุบันนี้นะคะ ก็รับใช้ที่คริสตจักรไทยเชียงใหม่ค่ะ เป็นผู้ช่วยศิษยาภิบาลค่ะ ก็รับใช้ได้ประมาณได้ 4 ปีแล้วค่ะ ค่ะ ก็ชีวิตที่ถ้าก่อนรับเชื่อบอกว่ารับเชื่อพระเจ้าได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็ตอนที่เรารับเชื่อพระเจ้าตอนนั้น ครอบครัวไม่ได้เป็นคริสเตียนค่ะ แล้วก็เราจะเจอเรื่องของวิญญาณ แล้วตอนนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเรากลัว แล้วเราก็คิดว่าชีวิตเราอะน่าจะไม่มีทางที่จะรอดแล้ว เราก็คิดว่าเราต้องตายแน่ๆ แล้วพ่อแม่กับครอบครัวก็พาเราไปแก้หลายที่มากๆค่ะ แล้วก็เราก็เสียเงินเยอะมากจนตอนนั้นเราไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ แต่พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง พ่อก็เลยคิดว่าจะส่งเราไปเรียนค่ะ ที่สะเมิง แล้วไปอยู่กับน้าพ่อ เนื่องจากว่าฝั่งตากับยายเป็นคริสเตียนค่ะ ก็เลยไปอยู่โบสถ์ที่เป็นคริสเตียนค่ะ ชื่อโบสถ์บ้านเหล่าค่ะ บ้านเหล่าแสงตองก็ที่สะเมิงค่ะ ก็ได้ไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักกับพระเจ้าในช่วงแรกๆ ที่เราเข้าโบสถ์ใหม่ๆ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ยินอาจารย์ชอบพูดว่าพระเยซูชนะมารซาตาน แล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจว่ามารซาตานคืออะไร เราก็เลยถามเพื่อน เพื่อนก็เลยอธิบายให้ฟังค่ะว่ามารซาตานคือพวกวิญญาณต่างๆ แต่ด้วยทีเนี้ยประสบการณ์ของเราเองอะ เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถสู้กับมารได้เนี่ย เราก็ไม่ได้เชื่ออะไร แล้วก็ที่จริงเราก็ไหว้พระทุกวันก่อนนอนนะคะ ประมาณ 5 คืน แล้วก็เราก็ฝันร้ายตลอด ก็เลยตัดสินใจไม่ไหว้พระ แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่กล้าหลับด้วย เพราะว่าเรากลับหลับแล้วเราจะกลัวมันจะมา วิญญาณพวกนี้จะมารบกวนเรา หรือว่าจะมาทำอะไรเราอย่างนี้ค่ะ เราก็เลยจะกลัวเวลาที่ตัวเองจะหลับ พอเรากลับบ้านไปสัปดาห์หนึ่งแล้วก็กลับมาที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นฝีที่หน้าเลย คืนนั้นก็จะเป็นฝีสามอันที่หน้าเนี่ยค่ะ แล้วมันไม่ได้มีแค่เหตุการณ์เดียว มันมีเหตุการณ์ที่เรากลับไปบ้านแล้วเรากลับมาเรียนอีกรอบหนึ่ง เราก็เจ็บฟัน แล้วก็เจ็บขา เจ็บแขนอย่างเนี้ยค่ะ จนเราคิดว่าเราจะไม่เรียนที่นั่น เพราะว่าผีที่บ้านเราอะคงจะไม่ชอบแน่ๆเลยที่เรามา แล้วก็เรามาอยู่โบสถ์คริสเตียนเนี่ยค่ะ แล้วเราอยู่ที่สะเมิงได้ประมาณ 1 เดือน พอเราอยู่ที่นั่นนะคะ ก็เรามีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของพระเจ้ามากขึ้น เริ่มเข้าใจ ได้ยินอาจารย์พูดทุกสัปดาห์เลยว่าพระเยซูมีอำนาจเหนือวิญญาณชั่วค่ะ ก็ตอนนั้นเรามีสายสิญจน์อยู่ที่มือค่ะ แล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะลองดูสักครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าอะทำได้จริงหรือเปล่า ในคืนนั้นก็จำได้นะคะว่าเป็นวันอาทิตย์ หลังจากที่เรานมัสการเสร็จตอนกลางคืน เราก็ตัดสินใจว่า เราอ่ะจะถอดสายสิญจน์ออก ซึ่งเราไม่เคยกล้าถอดเลยเพราะว่าเรากลัวนะคะ แต่วันคืนนั้นเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะถอดออก พอเราถอดออกแล้วเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าคืนนี้ลูกจะนอนนะ แต่ที่เราอธิษฐานกับพระเจ้ามา เราไม่ฝันร้าย เรากล้าที่จะนอน แล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนเรา แล้วเราเริ่มมีประสบการณ์กับพระเจ้าค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสได้รับใช้มากขึ้น เติบโตกับพระเจ้ามากขึ้น ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะพระเจ้าอ่ะรักเรามากๆนะคะ แล้วก็ชีวิตของอินก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ก็ถ้า ตอนนั้นที่ใครรู้จักค่ะ ก็ตัวเองนะคะ จะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยพูด แล้วก็เป็นคนจริงจังกับทุกเรื่องนะคะ แม้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องซีเรียสก็ได้ แต่ว่าเราอะซีเรียสก็เราก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ตอนนั้นอยู่ม.4 แล้วก็หลังจากม.5 ก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองค่ะ ก็เรารู้สึกว่าเราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น เริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้นนะคะ แล้วก็พระเจ้าก็ส่งเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่น่ารักมากๆ ที่เขาจะเก่งในเรื่องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะคอยสอนเราว่าเราต้องยิ้มมากขึ้นนะ เราต้องแบบสดใส เราต้องอย่างนี้อย่างนี้ เราก็รู้สึกว่ามันยาก เพราะว่ามันไม่ใช่บุคลิกของเรา แล้วทีเนี้ยเราจำได้ว่าเราเป็นคนอธิษฐานเรื่องนี้กับพระเจ้าว่า พระเจ้าลูกขอประทานรอยยิ้มให้ลูกได้ไหมที่อยากจะยิ้มออกมาแล้วก็ทุกคนจะเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าบางทีพอเราอธิษฐานอย่างนั้นจริงๆอ่ะพระเจ้าก็ให้เรายิ้มจริงๆอ่ะแม้บางทีเราเดินไปเราเห็นต้นหญ้าเห็นดอกไม้อ่ะเราสามารถยิ้มได้เพราะเรารู้สึกว่ามันคือความสวยงามอ่ะมันสวยอ่ะมันน่ารักของมันแล้วเราสามารถแบบมีความสุขได้แล้วตอนนั้นเราก็เริ่มจะไม่ซีเรียสกับเรื่องบางเรื่องเนี่ยค่ะเรื่องแบบ ไม่เป๊ะกับอะไรบางเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้ชีวิตยุ่งยากแล้วก็เริ่มดีขึ้นค่ะหลังจากจบม.6 ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเริ่มเข้ามาหาเรามากขึ้นเริ่มที่จะยอมรับเรามากขึ้นค่ะอยากจะหนุนใจสำหรับทุกคนนะคะว่าการติดตามพระเจ้าไม่ได้ง่ายค่ะแต่ว่าเชื่อว่ามันคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะก็นี่คือก็10 ปีแล้วค่ะที่อินติดตามพระเจ้าแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราติดตามพระเจ้าแล้วเราจะเจอกับทางที่สวยหรูค่ะแต่เมื่อเราติดตามพระเจ้าแล้วเราเจออุปสรรคมากมายค่ะก็ครอบครัวก็ทะเลาะกันแม่ไม่สบายตลอด10 ปีที่เชื่อพระเจ้าค่ะปีหลายปีมานี้ก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแต่ว่า ในแผนการของพระเจ้านะคะพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งร้ายๆเข้ามาเพื่อจะนำพระพรมาเสมอถ้าเราได้เรียนพระคัมภีร์นะคะเราก็จะเห็นว่าเมื่ออิสราเอลเจอสงครามนะคะยิ่งสงครามที่หนักๆนะคะที่พวกเขาเนี่ยไม่มีทางที่จะสู้ได้แต่เมื่อพวกเขาผ่านไปแล้วพวกเขาเห็นพระพรว่าพระเจ้านั้นเห็นว่าพวกเขานั้นขาดอะไรแล้วพระเจ้าก็นำทรัพย์สมบัติมากมายให้พวกเขาแต่ตอนนั้นพวกเขาไม่ได้เข้าใจพวกเขาคงจะรู้สึกว่ามันยากที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับ การที่จะเจอศัตรูนะคะมาล้อมพวกเขาเนี่ยค่ะก็อยากจะหนุนใจทุกๆคนนะคะว่าการติดตามพระเจ้าไม่ได้ง่ายก็จริงค่ะแต่ว่ามันคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะขอพระเจ้าอวยพรสำหรับทุกๆคนนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ